กำลังถ่ายทำการทำแจ่วบักเขือ แบบชนบทบ้านนอกพื้นบ้านมีอะไรก็หั่นหั่นใช้ใช้ช้อน ใช้ช้อนตัดมะเขือที่ต้มแล้วนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่อยมาบดมาโขลกมาตำในครก
ใส่ครกตำก็ได้มันหัก
ตอนแรกเออก็รู้อยู่มันอาจจะละเอียดเกินไปใช้ ตำน้ำพริกรอแล้วพริกเผา สามเม็ดสี่เม็ด หัวกระเทียมสองหัว สี่ห้ากีบประมาณนี้เผาให้หอมพอดีสุกเหลือง อันนี้เตรียมมะเขือเผาแล้วมะเขือต้มแล้วมาหั่น มีต้นหอมมาหั่นใช้มือเลยก็ได้ก็แข็งแรงใช้มือเลย <laughs> แบบง่ายๆลูกทุ่ง กินแบบลูกทุ่งเนี่ยแซ่บ กินเองอยู่เอง อ่า ใช้มีดหั่นหน่อยใช้มือฉีก มือหั่น ช่วงบน มีด หั่น ก็ ไม่มีอะไรเขาใส่ข้าวคั่วบ่
บ่
บ่แม่นเนาะบ่แม่นแนว
บ่แม่น
บ่แม่นลาบบ่
มันบ่แม่นลาบปลามันเจียวซื่อๆลาบปลามันก็ใส่ข้าวคั่วนะ
อืม แกงอ่อมมีใส่บ่
แกงอ่อมก็
ใส่มั้ง
แบบนึง
แกงแต่แกงอ่อมเอ้มันต้องใส่ข้าวข้าวเหนียวบด
อืม
ตำข้าวเบื่อบ่ใส่ข้าวเบื่อ
เขาเอิ้นอ๋อใส่ข้าวเบียร์นะ
อ๋อ อ๋อข้าวเบื่อ
เอาข้าวเหนียวมาจีแล้วก็มา แล้วก็มาต้มพอให้มัน แตกมันจักหน่อยแล้วก็มาตำตำแล้วก็ เอาไปใส่ หม้อใส่นั้น เอิ้นอ๋อ
อ๋อน้ำเอาเจาะ
อืม
ชายโสดเออ อยู่บ้านหลังโตอยู่คนเดียวครับ มีรถมีลารถไถ มีการชำด้วยชำต้นมะพร้าวไว้สำรองปลูกขายได้คนขอซื้อก็ขายไป ปลูกทดแทนต้นที่ตายไป มีผักหวานด้วย นี่เขาเรียกกระบม สายข้าวข้าวเหนียว สายข้าว สะอาดเรียบร้อย เจ็บครัว สันหว่าง คลิปสมัครเล่น ตอนนี้มีคนติดตามกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบกว่าคนแล้ว ติดตามผม ต่อไปก็เยอะเดี๋ยวต่อไปก็ตั้งใจทำให้มันดีๆตอนนี้คลิปถ่าย <laughs> เล่นๆไปก่อนมั่วๆไปก่อนไม่มีการตัดต่อยังไม่เป็นเลยครับ ดูไฟดูฟืนหน่อย ชีวิต เออฝนตกบรรยากาศดีครับอากาศรินริน นั่นบ้านคนรวยเขามาซื้ออยู่
ตอนมาหนาวเดือนห้าวะเนี่ยเว้ย
เออเดือนปีนี้ผิดปกติในรอบหลายสิบปีมีฝนตกดีตลอดนะผมมาอยู่บ้านหนึ่งเดือนฝนตกหนักตกมีกบเขียดปลาปูหากินง่ายนะคุณน้องเดินมาถ่ายเทียบคุณน้องก่อน
มาหนาวอากาศลดลงฝนตก
มานี่มานี่มาดูการทำถ่ายทำวิดีโออยู่
ข่าวอยู่
ถ่ายทำวิดีโออยู่